เลี้ยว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  โอ้ หมายแบบนี้ ใครไม่ตีก็บ้าแล้ว เนี่ย เชื่อผมดิ สักตัวหนึ่งก็ยังดีนะครับ บางคนไม่ตีนะครับ คนตีท่านคนบ้า ไม่ตีให้ดู ปลาอะไรขึ้นน้ำวะ มีวันวันด้วยนะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยกัดไม่โดน กัดไม่โดน ผมบอกแล้วไง ใหญ่ด้วยกัด คนตีเท่านั้นคนบ้าตัวเล็กกัดอีก ตัวใหญ่ไปไหนแล้ว อาชีกัดอะใช้สวยนะกัดเมื่อกี้อะ ตัวที่สองก็กัดใส่กระป้อยเดียว เฮ้ยเดินน้ำตาม มามามาเลยมาเลย มันก็มาอยู่หัวนั่นแหละ โอ้ย มันไปไหนแล้ว หายไปอีกแล้ว โธ่ เกือบรอแล้ว หายไปไหนแล้วเนี่ย เออเออ เยอะกับยาแล้วไม่เยอะปลาแล้ว กัดหายเลย เฮ้ยแต่น้ำตามแล้วแต่น้ำตามแล้ว ลุ้นไปด้วยกันเลย มันจะกัดตอนไหน ปั๊บ ยัง ยังไม่กัดให้อีก โหตีนานแล้วนะ ไอตัวที่มันกัดดังปั๊บมันหายไปไหนแล้วเนี่ยอยู่ในกอแล้วมั้งกองหน้านะ ทำอะไรไม่ได้เฮ้ยจะกัดจะกัด จะกัดใช่ไหม เดี๋ยวเจอแล้วบอลสายโหดวิดลอยขึ้นมาเลยอะ ตีเข้าไป ตีให้รู้เลยว่า มันจะกัดตอนไหน ยังไม่กัดก็จะไปแล้วนะ โอ้เสียเวลามากเลยเนี่ย เฮ้ย เรียบร้อย เรียบร้อย แม่ กัดจนได้ พูดแล้วจะหาว่าโม้ ตัวกระป้อยเดียวนะครับ ครับเป็นรถมา เดี๋ยวยืนตรงๆก่อนอายเขา ไปหาคนบ้าคุยกับกล้องอีก ตัวนี้ตัวเล็กนะครับได้ตัวเล็กครับ ก็ สภาพหมาย หมายที่คนเขาคาดไม่ถึงครับนี่ แอ่งน้อยๆครับขี่รถผ่านมาบางคนไม่ตีหรอกเชื่อผมดิ คนบ้ามาตีอ่ะ นี่แรปเตอร์ครับผมผมว่ามันไอตัวนี้มันกัดผิดอ่ะมันใหญ่กว่านี้นะ ก็นี่ อ่าเดี๋ยวปล่อย ปล่อยให้มันไปทำพันธุ์นะครับตรงนี้ อาจจะมีหลายตัวอยู่ เดี๋ยว ตัวแค่นี้ออกลูกได้ ก็เดี๋ยวผม ปล่อยครับกลับไปแรปเตอร์ครับผม ไปแม่ มา โอเคครับผมตีให้รู้ว่ามันมีปลานะครับ ผมจะบอกว่าบางคนไม่ตีหรอก ขี่รถเลยฟิวฟิวบางที หมายแบบเนี้ยไซส์โลไซส์เป็นโลด้วยปลามันอาจจะขึ้นมาตอนฝนตกนะครับ มันก็ขึ้นมาจากไหนก็ไม่รู้อะแต่ว่า มันชอบมีตัวลองดูครับผมแรปเตอร์ครับผมนี่ จอดรถตีครับผมเคลียร์ผมฝากด้วยครับผม สุดยอด ไม่รู้ว่ามีตัวหรือเปล่านะครับทำไมลองตีหมายตรงเนี้ยตีเช็คยาก จะรอปลาขึ้นน้ำก็ อาจจะขึ้นแบบเบาๆ แต่ต้องลองตีเลาะดูนะ เฮ้ยเรียบร้อย เรียบร้อย ตัวเล็กครับผม อืม ตัวก็ปล่อยเดียว มีตัวแต่ว่าไม่มีไซส์ ปลา size size mini แต่ปลดปล่อยนะตอนนี้เข้าขอเบ้าตาครับปลดได้ปะ อืม โอเค นี่ครับตัวแค่นี้เอง ไม่ยางแคะนะครับเนี่ยครับ เมื่อกี้มันติดตรงจมูกนี่ครับเข้าตรงจมูกเลยก็ตอนนี้เราปล่อยไปท้องนาแล้วกันนะครับเพราะว่ามันเล็กครับเอาไป ปล่อยไปแล้ว คือบางพื้นที่มันก็ยังไงอะ เรามันมีปลาแต่ว่าบางทีปลาไม่ขึ้นน้ำก็มีนะครับ ต้องลองตีดูครับตีเลาะชายป่านะครับ เม่นยางแคะครับผมมีร่องกันสวะในตัวครับ ลดการติดสวะได้ดีมากถ้าตัวเบ็ดมัน ยังไงอะโผล่ออกมาครับสามารถดัดเข้าไปได้นะครับ กัดลูกปลายก็ ตูมเลยเมื่อกี้นี้ ก็ดัดเข้าไปได้ลองดูครับเม่นยางแคะครับกับหมายท้องนาใช้งานได้ดีครับผมลองดู เหยื่อตัวเล็ก ค่อยๆกอครับผม ก็ปานาก็เก็บมาเรียบครับบอกได้คำเดียว ลองแล้วคุณจะติดใจครับผม สุดยอด เดี๋ยวค่อยลอง test sample หมายก่อน น้ำยังขุ่น ยังแบบ น่าจะทุบไปได้ประมาณสองวันสองวันนะครับน้ำยังไม่ใสนะครับ น้ำยังขุ่นอยู่ แต่ก็ หมายแบบนี้มันก็ตีได้อยู่นะ น้ำไม่ถึงก็ใสมาก พอแบบ ปลามองเห็นเหยื่อ ขอลองก่อน จะมีปลาหรือเปล่า ลองดูดิลองในน้ำลึกนะครับ เฮ้ยเฮ้ยมีปลาขึ้นน้ำ น้ำนี้พอมีปลา ปลาอะไรขึ้นน้ำเมื่อกี้นี้ มามะมามะ โอ้ยกัดลูกปลาด้วยตรงเนี้ยอุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ยกัดลูกปลาไล่กัดกัน งานนี้น่าจะแจ๋วว่ะ น้ำก็ป้อยเดียว น้ำน้อยๆ ใครจะไปคิดว่ามีปลา ปลามันไล่ซ้ำกันบ้างนะ ไล่กัดกันไปมานะ อุ้ย โดนเลย ตัวแค่นี้นะ โอ้โห ตัวน้อยเดียวนะครับ โอ้น่ะไล่กัดกันอีกแล้วอ่ะ โอเคเก็บไปแล้วกันนะครับ ปลามันน้ำมันน้อยๆนะครับ มองไม่เห็นนะลูกคอกหรือเปล่าคงไม่ใช่หรอกมั้ง อ่ะ เนี่ยครับ ท้องนา มาตรงนี้มีคอกอยู่คอกหนึ่งแสดงว่าปลามันน่าจะขึ้นมาเยอะนะครับ ดูดิสภาพหมายแบบไม่สภาพแบบไม่น่ามีปลานะครับแต่ว่ามีปลานะครับแบบนี้ นะครับ ผมจึงบอกว่าห้ามมองข้ามหมายแบบนี้ครับเด็ดขาดเลย คือร่องเล็กๆนะครับปลาช่อนนะครับชอบอยู่ครับชอบขึ้นมาครับ เม่นยางแคะครับผม รู้เรื่อง โอเคครับผมฝากด้วยครับผมเม่นยางแคะ กับปลาช่อนท้องนา ใช้งานได้สุดยอดมาก